สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาโคบี้ไปซื้อหนังสือ แล้วก็ไปซื้อชุดนักเรียนนะคะ โรงเรียนของโคบี้จะเปิดแล้วนะคะ คุณแม่ดีใจที่สุดเลยค่ะ ปีนี้เราไม่ได้ซื้อชุดนักเรียนเยอะนะคะ เพราะว่ายังมีของเก่าปีที่แล้ว แล้วเราก็มีแผนจะย้ายที่อยู่อาศัยแล้วก็จะย้ายโรงเรียนด้วยค่ะ โคบี้เรียนโรงเรียนอินเตอร์นะคะ เป็น British School ก็คือโรงเรียนสัญชาติอังกฤษนั่นแหละค่ะ ที่นี่มีหลายสัญชาติค่ะ อินเดีย อเมริกัน ราคาแต่ละโรงเรียนก็จะแตกต่างกันออกไป เอาไว้วันไหนจะมาทำคลิปบอกค่าเทอมของโคบี้นะคะ เอาแบบละเอียดเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดนักเรียนหรือเครื่องแบบที่โคบี้ใส่ทุกวันนะคะ วันศุกร์จะเรียนครึ่งวันเราก็จะใส่ชุดประจำชาติของประเทศ ยู เอ อี นะคะ ปีนี้โคบี้ขึ้นป สอง แล้วนะคะ เป็นไงคะชุดนักเรียนของโคบี้ น่ารักไหมคะ ง่ายๆ